เหลือเหลือใครมาแล้วมาแล้ว
แบบว่า
ไปดู TikTok
ไอ้จักเอาป่ะนี่อันนี้ไอ้จักวะเนี่ย
จักไอ้จักแรปเปอร์
ฮัปเปอร์
มึงขึ้นมามึงโดนแน่จัก
อ๋อ
ขับรถขับรถนี่ ปิ้วจักซิ่งเหรอจักซิ่งเหรอ
เนี่ย
แล้ว
ชอบ
ซิ่งซิ่ง
จะไปเกิน
คนใหม่ เย้
เจ
ร้อยสี่
๊
เย้ได้ติวคา
ว่ะ
ขับนี่หว่า
บอร์ดนะ
เฮ้ยกูเป็นเด็กไอ้จักวะเนี่ยไอ้เด็กไอ้ติววะเนี่ย
เด็กเตี่ย
ติดเสียเฉย
เป็นเด็กไอ้ติวนี่หว่าอย่างเงี้ย
นะ
ไปไหนเจ้าสาวเว้ยเพลงงามขาด เว้ย
Sure, we're almost there.
ปิดดีกว่า ไม่ชอบฟังเลยอะ
เออ เฮียมึง
Something just doesn't feel right about this whole thing.
ฟังได้หมดเลยสัตว์ ฟังฟังเถอะ
Yeah,
น่า
I'm just not sure about this.
เอาบูมภาคเลยบูม
Well,
ไอ้ที่เรา
look,
เฮ้ยเหี้ย
we already signed up for it.
ถนน แม่งมืด ว่ะ
There's no point in trying to back out.
หิวข้าวด้วย
Plus, it's a pretty simple job considering the fact that I'm trying to save up for a new...
อุ้ยเหี้ยวะ
Or a new whip. We know.
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
Didn't mean to flex how much more money I have.
นี่เป็นมอส ไงไหมมา
Huh?
ทำอะไร วะนี่
You have a whopping bank account total of five thousand dollars? Yeah, okay.
five thousand more than you're rolling with.
อะไรวะ
Me and you both know, bro.
อะไร วะ
Ugh, can you guys
ต้องเปิดเสียง
ไอ้ ไอ้
shut up
ดัง
พูดแล้วเธอพูดไม่รู้เรื่องเลย
already? I think that's
แต่ต้นไม้ต้นนั้นว่างนะใครวะ
Yikes, looks like Todd's house.
เออเฮียมึงจะเอากันงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจะใส่ AirPods ด้วยว่ะ
อืม
Mm-hmm.
ยิ้มนิดนึง
It's really big though downtown.
เฮ้ยเดี๋ยวว่าตรงนั้นก็ดีนะในพุ่มมีคนเห็นด้วยกลางทางเลย
Guess so.
แต่ว่าตรงนั้นคนนั้นอยู่นะ
แล้วจอดลุมเลยเหรอสามหนึ่งอ่ะ
แล้วเข้ามาทำไมอะน้อง
โอ้ โอ้ สำรวจด้วยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย หมีหนึ่งอ๋อเนี่ยไม่ยิงข้ามหมีอยู่นี้เว้ยจักตัวแรกอะอุ้ยเออ เออ
แล้วแม่งทำเหมือนจริงสัตว์
โคตรหลอนนะเมื่อกี้มันวิ่งโคตรน่ากลัวอยู่จักดิภาพโคตรดีอะจะดีกว่าขนาดนั้นแหละ
กูอยากกูอยากกลับไปเล่นเกมภาพกากเลย
<laughs>
ไหนวันติวคืนแรกมาแล้วจู้
เที่ยงคืน คืออะไร
ปรับกราฟิก
ถามจริงนั้น อ่า เราต้องคอยไปซ่อมไฟนะ
กด F
ไม่ตอนนี้เราอยู่ไหน
วิ่ง
ไฟฉาย
How scary can a bear be?
เสียงมายังอ่ะ
เฮ้ยบูมมัน
โอ้โห
Animals look
บูมบูมดูนี่ดิ
haunted.
มึงดูนาฬิกาดิ
ไหนอะ
I thought it'd be worse.
อ๋ออุ้ยไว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 อยู่
ไม่ฉายอ่ะ
รับไอ้ยัง
กดตัว F
F แล้วก็คลิกซ้าย
เอ๊ะ
เราอยู่ไหนอะเอางี้ก่อนเราอยู่ไหนอะ
ผ่านดีๆนะผ่านดีๆนะ
ไม่เห็นสว่างเลย
เราอยู่ไหน
เออใช่ตอนนี้เรา
นี่เราอยู่นี่จัก
เอา security room
Security Office อยู่นี่เว้ย
แล้วเราต้องวิ่งไปตรงนั้น ที่มีทางลัดเปล่าวะ
กูมึง
โอ้โห
เราอยู่ไหนอ่ะ
น่ากลัว
เราอยู่เนี่ยล่างสุดเลยอะ
หืมแล้วเราวิ่งไปทำไมอ่ะ
ลองเดินมาดินี่เตียวมานี่เตียวมานี่ลองมานี่
ไอติว ไอติว ไปเลยไป
ลองมานี่ดูดูภาพ
ไปไป
สวยสวยเกิน
มันมีแบบสแลปไปเลยเว้ยแบบมันจะค่อยๆชะเง้อได้อะ
ดูกล้อง
แต่ขอดูก่อนว่ามันอยู่ไหนบ้างเมื่อกี้ไม่ดูเลย
มันควรจะอยู่ห้องห้าหรือเปล่า
โอ้วิ่งได้แค่นี้เองเหรอ
อ้าวทำไมดูไม่ได้อะ
กูดูอยู่กูดูอยู่
เอ็นคอคืออะไร
เมื่อกี้ก็ดูสองคนได้
ไม่มันต้องหามุมอ่ะ ตอนนี้มีห้องสิบห้าหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเดิมแล้วก็ ห้องห้าใช่ปะห้องห้าตอนนี้ปิดอยู่อ่ะ ไอ้ห้องเก้าดิ ไหนวะ อ่าห้องเก้าหม
ที่ไม่กล้าเดินคนเดียวอะกลับห้องก่อนดีกว่า
ี
เฮ้ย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 เสียงอะไรอะ
ไป
หายเลยสัตว์
อ่ะกูเข้าท่อแล้ว
ไอ้บู
มีเขาท่ออะไร
ระวังป๊อปปิ้นไอ้นี่มันนะ
อ๋อเป็ดอะ
เอาด้วย
เมื่อกี้เห็นหัวหมี
เฮ้ยนี่ไง
มันก็ปิดประตูดิ
อันนี้ห้องแล้วไม่ทางรอดจากมันได้เลยเหรอ
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้อะจักดูเหรอ
ไม่ดู
อ๋อต้องกด E นี่ว่ากูกดกดคลิกซ้าย
เราอยู่ล่างสุดใช่เหรอวะ
ใช่ใช่อยู่ล่างสุดเลย
ทำไมแมปมันไม่เหมือนเลย
โอ้โหไม่เหมือนเลย มันจะมาตอนตีสามเลยคืนแรกถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วไหนตีสาม
เนี่ยห้องเก้าตัวหนึ่งห้องเก้ามีตัวหนึ่ง ก็ไอ้ยกล้องเก้ากล้องเก้า
ห้องเก้าตัวที่มันยืนใช่ปะ
เออ
ตีสามยังเอ้ยตีสองเว้ยตีสองเว้ย
เราต้องตรงไหนอ่ะ
ก็รออย่างนี้ก็อยู่ให้ได้อุ้ย
เฮ้ยทำไมเค้กมีเค้กขยับไปจ๊ะ
อุ้ยน้องน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิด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 
ไปเกินไปเกินไปเกินไป
ปิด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 
เฮีย
ปิดปิดปิด
มึงก็อย่าบอกมันจะกล่องได้ไงอ่ะ
ปิดม่านปิดม่านปิดม่าน
พวกมึงเป็นปิดประตูเลยไอ้เหี้ยหมีกำลังจะมา
ตีสามยังใกล้แล้วครึ่ง ถ้ากูจำไม่ผิดนะมันควรจะใช่เว้ยเพราะว่า
ปิดม่านนานไปเป็นไรปะ
นี่นี่เตียวเตียวลองเดินลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายดิมึงมึงเจอเลยอะตอนเนี้ยมึงเจอเลยอะ
เอ้ยไม่เอาอ่ะ เฮีย กูดูกล้องเองเพื่อนไม่ต้องห่วง มีอะไรเรียกกูได้นะ
อีกครึ่งชั่วโมง
คือเตียวเข้าท่อแล้วเรื่องเนี้ย
เฮ้ยอะไรเพื่อน
แม่งปิดประตูได้บู
มึงช่วยดูประตูดิ
อุ้ยมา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 ปิดประตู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 
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
<laughs> มันวิ่งมาตรงกลาง ดูกล้องดูกล้องน้องดูกล้อง
มันเข้ามันเข้าอยู่ไหนวะ
เฮียแล้วก็ระวังป๊อปปิ้นมาด้วยไอ้สัส
ไม่มันไม่เข้ามามันไม่เข้ามา
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะอยากรู้
มึงเปิดประตูเนี้ยเจอเลย
มึงก็เปิดพี่อะไรล่ะ
ไอ้ตัวหมีปะ
ไปแล้วมั้ง หมีหมีหมี
เออไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ห้องเจ็ดแล้ว ไปห้องไหนแล้ววะหมี
เกิน
เฮ้ยไปห้องเก้าห้องเก้ากระต่ายนี่หว่าหมีหาย
ไอ้ power power เหลือสองแล้วเนาะ
เปิดประตูดิ
เฮ้ย เพื่อนมันพุ่งมาหากูได้เลยนะอย่างเงี้ย
เปิดประตูดิ
ไม่ใช่ไง เปิดแล้ว
เฮ้ยมันไปเก็บแบตเตอรี่ได้นะเว้ยต้องไปต้องเดินไปเก็บแบตเตอรี่ทั้งนั้นอะ
ไม่ไปไหนทางนั้นอะ
ไม่แต่แบตเตอรี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย arcade ต้องเอาหรอ
ต้องไปซ่อมว่ะไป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 
เดี๋ยวไปไป
ไม่ซ่อมเป็นไรปะ
ตรงขวา
ตรงขวาแล้วก็ห้องไหนวะ
ต้องมาเลยฝั่งปฏิฝั่งอย่างเงี้ยฝั่งเงี้ยเออฝั่งนั้นแหละตรงมาเลยตรงมาเลย ต้องเลยห้องปาร์ตี้ไป
ผีมันอยู่เอ้ยไอหมีอยู่ห้องไหนวะ
หึนี่
นี่ปะไม่ใช่ชุด
ตาย
ห้องไหนไว้สัส
มีอะไรก็เรียกได้กัน
อุ้ยโห
เฮ้ยหมีวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง
เฮ้ยเพื่อนวิ่งไม่ออกเลย
วิ่งครับไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ออกไม่ออกวิ่งไม่
กดชิป โอ้ เหี้ยตาลบูม
ตกใจเลย
ปิดปิดปิด
จบแล้วเหรอ
ยังยังคือสอนชีวิต
ยังยัง
เดี๋ยวกูบอกแล้ว
เออ เออ
ทำไมตัวกูเป็นที่อะไรวิ่งไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวกูบอก
เออ
มันยังอยู่ข้างหน้าอยู่ ไอ้เหี้ยเขียดกันเยอะเลยไม่ได้ซ่อมไม่ใช่
อ้าว
เหี้ย เอาไปไงอ่ะ
ถ้าชีวิตหมดไปเลยปะ
อ๋อไอ้แจ็คมีห้องพักอยู่เว้ย
ถ้าชีวิตหมดจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไหน ก็ตาย ห้องไหนพัก
นั่นเห็นเรสรูมมันอะ
ใช่เหรอแล้ว
ไม่รู้แต่ต้องเปิดประตูแล้วต้องไปซ่อมไม่งั้นไฟดับน้อง
ฟังเสียง ไม่ต้องฟังเสียงก่อนเนาะมันกี้มันได้เสียงเดินปะตุกตักตุกตักอ่ะ
มันอยู่นี่อู้
เอาปิดทางเดียวได้
มันมันเชื่อมมานะแจ็คมันเชื่อมมานะกูบอกก่อน
มันอ้อม
เออรู้แล้วรู้แล้วแต่ว่า
ไม่ต้องหาว่าเราอยู่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
เราอยู่ล่างสุดไง
แล้วมันมัน
ไม่ใช่
มันเมื่อกี้เป็นทางอ่ะนะมันเป็นทางแยกอ่ะ
ล่างสุด
อยู่อาเขตหรือเปล่า
อ๋อเนี่ยมันเชื่อมได้เหมือนกันเต็มเชื่อมได้เหมือนกันเนี่ยออกเลยกับว่าเลี้ยวขวาไง
เสียระวังนะเฮีย
เราอยู่ electric ไม่ใช่เหรอ
ไม่เราอยู่อ๋อไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เราอยู่ electrical เว้ย
สเตเตอร์ ไหนวะ electrical อ๋อใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามีสองทางไม่มีสามทางไม่ได้เว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องโอ้โห เรียบร้อย
ร้อยกูเข้าห้องแล้ว
ที่เราด้วยเพื่อน
ตอนนี้เราต้องไปไหนอ่ะเราเราอยู่ตรงไหนก่อนเว้ย
เข้าด้วยคน เราต้องไปซ่อมเว้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเราอยู่ไหน
เราอยู่ electrical เนี่ยมันมีสามทาง
เฮ้ยเรียบร้อยครับอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหแม่งเล่นหมดเลย ไม่เฉยเฉยไม่น่ากลัวอะไร
เพื่อนพี่ ไอ้เหี้ยพังสามที่แล้วเพื่อน รีเกมไหม
อ๋อ
ดีก็ได้นะ
แล้วกดสกิปผมไม่ไหวแล้ว
ได้แล้ว
มึงอยู่ไหนกันอะ
แล้วมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันมาอีกแล้วกูรีเกมแล้วกูออกเกมแล้วเพื่อน
บอกได้ไอ้เฮีย โคตรแย่เลย
เดี๋ยวไง กูบอกแล้วเดี๋ยวให้เป็นเกมอันดับหนึ่ง
สัตว์
ไปเล่นยากอ่ะ
ไม่เราอยู่
เราต้องเดินไปซ่อมอ่ะ